แล้วก็กลายเป็นว่า ความเฉียบขาดของโคดี้กักโปทำได้ก่อนนะครับ
เกือ
ทุกอย่างถูกที่เวลาเหมาะเจาะพอดีพอดี
สะใจเว้ย
ต้องหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษอยู่แล้วนะครับ เหมือนจะตัดได้แต่ตัดไม่ขาดทันทีนะครับคาเซมิโร่โดนรุมนะครับ
อุ้ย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 
ไหลกลายเป็น 4-0 ไปเลยครับโอ้โหแต่เริ่มครึ่งหลังมา3ประตูติดกัน
ยังไง ตายแล้ว
แล้วก็เป็นซาร่าอีกแล้วที่ยิงได้ใน
ตายแล้ว
เต็มคาราเบลไหมนะ มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
เต็มคาราเบล
บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้าลพบุรีส่งเข้าประกวด
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
โอ้โห เกิน ถือไข่กลับบ้านเลย
เด็กแมนยูรีบนอนเลยพี่เสียเวลา
จริงพรุ่งนี้ออกเช้าเลยโอ้โห โคตรจบ
ไอ้เหี้ย5-0
ยอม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  ยอม ยอมยอม แอคใหญ่เลยยอม